สวัสดีครับ วันนี้อู่มุ่งเจริญ ได้ส่งมอบ ฮีโน่ FC 9J นะครับ 500 กระบะความยาว6เมตร50นะครับ บรรทุก พืชผักผลไม้นะครับ วันนี้พามาชั่งน้ำหนัก 4 ตัน 980 กิโลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปแจ้งเกิดครับที่ขนส่งครับผม สเปคเบานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม อู่มุ่งเจริญนครปฐม ล้อปกติมาสีดำนะครับ ทางอู่ก็เก็บเป็นล้อบรอนซ์ ดุมสีตามตัวรถนะครับผม เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ บันไดหน้าสแตนเลส ตะกร้าผ้าใบ แป๊บเหล็กพ่นสีนะครับ สเปคเบา ขากระจกชุบนะครับ การยืดย้ำกันชนต่อยื่นกันชนนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับผม วันนี้เขาไปตรวจขนส่งแล้วนะครับผม ส่วนตัวพื้นด้านใน คันนี้เป็นรถไม่ดำนะครับ ตัวพื้นด้านในเราก็จะเจาะช่องไว้เผื่อเวลาซ่อมเกียร์ด้วยนะครับ สะดวกในการ ซ่อม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเบอร์โทร 034-291-557 นะครับ อู่มุ่งเจริญนครปฐม ลูกค้าท่านใดสนใจจะต่อรถไปไว้ใช้ในกิจการของท่านนะครับ ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วนะครับผมสเปคเบา 4 ตัน 980 กิโลนะครับ คันนี้ ความกว้างนอก 2 เมตร 40 รวมหูบานพับนะครับ เพราะเป็นบานพับเปิดข้างได้นะครับ สะดวกในการขนส่งและก็ ลงสิ่งของนะครับ ด้านท้าย ลงได้ 3 ด้านเลยครับผมสะดวกในการขนส่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์อู่มุ่งเจริญนครปฐมด้วยนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยหน้าที่นี้ด้วยนะครับผม โอเคขอสิ้นสุดการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ